สวัสดีครับมื้อนี้ทางช่อง สิพามาเที่ยวนะครับเมืองเวียงจันทน์นะครับ โดยเราขึ้นรถตรงนี้นะครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เราขึ้นรถตรงรถโดยสารตรงนั้นนะครับตรงที่ว่าทางช่องบอกไปนะครับเราเนี่ยครับเป็นรถ ตุ๊กๆนะครับบ้านเราก็สิเป็นรถตุ๊กๆนะครับทางบ้านเพิ่นก็สิเอิ้นรถสี่ล้อเล็กนี่นะครับเนี่ยนะครับ ปลอดภัยนะครับห้ามดราม่ากันครับแล้วเราสิพาเข้าไปชมเมืองเวียงจันทน์นำกันเด้อครับเนี่ยโดย การขี่รถนะครับขอเพิ่นถ่ายนะครับนะครับ นี่นะครับชมไปนำกันเลยนะครับชมกันยาวๆนะครับคลิปนี้สิถึง เกือบถึงตลาดเช้านะครับพอดีภาพ นะครับชมไปนำกันเด้อครับ ครับเนี่ยเมืองทางบ้านเพิ่นนะครับเป็นทางลาดยางนะครับนะครับทางเข้าในเมืองนะครับ เฮาขึ้นจากด่านมิตรภาพนะครับด่านหนองด่าน ตรงเฮาข้ามมาจากหนองคายนะครับแล้วก็ตามคลิปแหละครับตามที่ทั้งช่องเนี่ยลงไปเป็นคลิปเป็นคลิปเนี่ยนี่เป็นคลิปที่3นะครับนะครับเฮาก็ ออกมาจากสะพานจากเขตเอกสารแล้วเราก็ขี่รถ เพิ่นเก็บค่ารถคนละ40บาทนะครับ40บาทไทยนะครับเพื่อที่เข้าไปในเมืองนะครับเมืองเวียงจันทน์นะครับแล้วก็ ทางช่องก็สิถ่ายบรรยากาศนะครับบรรยากาศ ข้างทางนะครับบ้านเพิ่นนะครับนะครับก็ถือว่า เนี่ยครับถือว่าบรรยากาศดีมากๆนะครับเนี่ยครับตรงนี้ท่านบ่แม่นในเมืองนะครับบ่แม่นในเมืองเวียงจันทน์นะครับตรงนี้ เฮาสิขี่รถเข้าเมืองเวียงจันทน์นะครับเนี่ยครับ บ่แม่นเมืองเวียงจันทน์นะครับเป็นทางที่ว่าเราสิไปเพิ่นเอิ้นตลาดเช้าบ่ครับ ไปจนเราก็สิ มีคลิปต่อไปอีกนะครับเป้าหมายเราคืออนุสาวรีย์ชัยนะครับ อนุสาวรีย์ชัยนะครับเพิ่นเอิ้นบ้านเพิ่นสิเอิ้นอนุสรณ์บ่ครับนะครับพาไปเที่ยวนะครับ ตามที่ทางช่องให้เบิ่งเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับนี่เราก็สามารถชมบ้านเมืองของเพิ่นได้นะครับบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับ นะครับว่าเป็นแบบใดนะครับนะครับก็บรรยากาศก็คือทางบ้านเราล่ะครับคล้ายๆกันนะครับนะครับ คล้ายๆกันนะครับคือทาง บ้านเราล่ะครับนะครับ เพราะว่า ถ้าเข้าไปในเมือง บ้านเพิ่นก็งามนะครับ เมืองหลวงนะครับเมืองหลวงนะครับเพิ่นเอิ้น ทางบ้านเพิ่นก็สิเอิ้นตลาดเช้านะครับเป้าหมายเราคือตลาดเช้านะครับนะครับ คลิปนี้เราก็มาเที่ยวเมืองเวียงจันทน์นะครับเบิ่งไปนำกันเลยเด้อครับเนี่ยครับชมไปนำกันครับชมกันยาวๆเลยนะครับ นะครับ ปลอดภัยอยู่นะครับปลอดภัยอยู่นะครับเพราะว่าเอากล้องไว้ทางในรถนะครับบ่ได้เอาออกข้างนอกนะครับ อยู่ในรถนะครับนะครับ ตามน้ำมาความปลอดภัยนะครับรถเพิ่นก็บ่ได้แล่นเร็วนะครับ ครับเบิ่งบ้านเมืองเพิ่นนะครับเนี่ยครับเพิ่นก็สิมี ครับเฮ็ดนาคือกันล่ะครับนะครับ ตรงนี้เป็นนอกเมืองนะครับนอกเมืองนะครับเพราะว่าเป็นทางไปตลาดเช้านะครับ นะครับเพราะว่าทางช่องก็บ่ได้รู้ว่าเป็น ตรงใดตรงใดนะครับเป็น เป็นหม้องใดแหน่นะครับเราก็เบิ่งไปนำกันนี่ล่ะครับ <laughs> เบิ่งไปนำกันเด้อครับก็แฟนก็พาไปเที่ยวนะครับคือเรา มาหลายเที่ยแล้วครับก็บ่ได้ข้ามเที่ยค่าข้ามก็ เราเฮ็ดค่าข้ามก็เราก็ไปสอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นเด้อครับอยู่ทางข้ามนะครับเพิ่นสิบอกว่าทำบัตรผ่านแดนนะครับ จักบาทจักบาทแต่ละหม้องอาจสิบ่คือกันนะบ่หลายบาทนะครับบ่แพงนะเราข้ามมาเที่ยวนะครับเราก็สามารถมาเห็นประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ บ้านพี่น้องสปป.ลาวเราเด้อครับนะครับเราก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ ข้าม ถ้าเราสิมาเที่ยวเด้อครับเราก็ บ่ได้ยากนะครับมาง่ายๆแล้วเราก็ศึกษา บ่ได้ศึกษายากหรอกครับถ้าเป็นพาสปอร์ตเราก็ย่างเราก็ขี่รถข้ามเลยนะครับเพิ่นก็สิมีรถ หม้องฝากรถนะครับทางเข้ามาครับ อยู่แถวหน้าด่านนะครับหน้าด่านมิตรภาพแล้วเขาก็ยิงตรงมาง่ายๆดอกครับสุดถนนมิตรภาพนะครับ มาด่านนะครับอันนี้ตามที่ทางช่องได้ลงคลิปไปแล้วครับคลิป ต่อกันมาเรื่อยๆนะครับแล้วเราก็มาติดเอารถฝากไว้แล้วก็ ติดต่อถ้าเราบ่มีพาสปอร์ตเราก็เฮ็ดบัตรผ่านแดนเด้อครับเพิ่นสิเขียนป้ายใหญ่ๆดอกครับทำบัตรผ่านแดนนะครับแล้วก็เพิ่นก็สิมีรถ
ร้านได้ไปโห
ไว้บริการเราอยากใช้รถเพิ่นก็ได้เด้อครับรถที่เพิ่นขี่พาเที่ยวก็บ่แพงนะครับบ่หลายบาทเด้อครับแต่ว่าทางช่องนี่ ก็เลยขี่รถโดยสารข้ามมาเด้อครับ สิมี โอ้เจ้าหน้าที่เพิ่นบริการดอกครับเพิ่นสิยืนรอเพิ่นสิถามดอกครับว่า เพิ่นก็สิเสนอราคาให้เราเที่ยวจักหม้องจักหม้องจั่งซี้นะครับเที่ยวเมืองเวียงจันทน์นะครับ ถือว่าคุ้มอยู่นะครับบ่ได้ถือว่าแพงนะครับเพิ่นก็บ่ได้คิดแพงค่ารถแพงนะครับแพงเกินไปนะครับบอกเลยครับว่า เราก็สามารถมีเงินพันเราก็สามารถเที่ยวเมืองเวียงจันทน์ได้เด้อครับเที่ยวได้เด้อครับ เพิ่นก็สิพาไปจุดสำคัญอยู่ จักหม้องครับในเมืองเวียงจันทน์นะครับก็ หลายๆหม้องนะครับก็สอบถามมาแล้วนะครับเดี๋ยวเพิ่นให้เรามาถามเราดอกครับถ้าเราไปนะครับ รับรองว่าเพิ่นบ่ได้หลอกเรานะครับเพิ่นพาไปจริงนะครับ นะครับ รับรองเลยว่าปลอดภัยนะครับเราเดินทางเข้ามาเที่ยวนะครับก็สิมีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างดีนะครับเพิ่นเข้ามาถามเรานะครับ นะครับก็ชมไปนำกันเลยนะครับชมไปยาวๆเลยนะครับชมไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเพิ่นก็เนี่ยครับ ก็สิมีหลายมุมนะครับหลายภาพหลายมุมให้ชมกันเด้อครับเนี่ยครับ หลายจังหวัดแล้วเพราะว่าก็นั่งเทิงรถเนาะครับก็มี เพิ่นก็นั่งมานำหลายคนเด้อครับนั่งมานำก็หลายคนเนาะก็ขยับบ่ได้ครับก็เบิ่งหลายๆมุมนะครับก็ถือว่าปลอดภัยอยู่นะครับบ่ได้อันตรายนะครับรถเพิ่นก็บ่ได้แล่นเร็วนะครับ ทางช่องก็ถ่ายบ่ลงเป็นคลิปเป็นคลิปไปจนฮอดอนุสาวรีย์ครับแล้วก็ จนฮอดตลาดเช้าพู้นล่ะครับแล้วก็ไปย่างเล่นบขส.บ้านเพิ่นเด้อครับแล้วก็ย่างเพิ่นก็สิมี อยู่แถวนั้นเพิ่นก็สิมี ตึกมีหยังมีคอนโดมีหยังนะครับทางช่องก็ย่างอ้อมเล่นแล้วก็ตลาดบ้านเพิ่นนะครับแล้วก็ไป ที่อนุสรณ์นะครับหรือว่า ประตูชัยนะครับนะครับชมไปนำกันเด้อครับ นะครับขอขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของทางช่องเด้อครับเพราะว่า ทางช่องก็สิบ่ได้บอกนะครับว่าบ้านใดเป็นบ้านใดนะครับเพราะว่าครับ ทางช่องก็บ่ได้รู้จักนะครับมาชมบรรยากาศบ้านเพิ่นนำกันนี่แหละครับถือว่าเจริญอยู่นะครับ นะครับ ทันได้ฮอดในเมืองนะครับเนี่ยครับเพราะว่าเป็นเขตนอกเมืองนะครับ ครับ นี่คือทางบ้านเราล่ะครับเนี่ยครับเบิ่งรถครับคือกันเด้อครับ รถเพิ่นก็ขี่มีแต่รถสี่ประตูนะครับบ้านเพิ่นครับ นะครับเราก็ชมนำกันไปเรื่อยๆเด้อครับชมนำกันแบบเย็นๆนะครับนะครับชมกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด ให้ทางช่องให้เด้อครับเนี่ยครับชมนำกันนี่ครับปั๊มน้ำมันบ้านเพิ่นนะครับเนี่ยครับปั๊มน้ำมันบ้านเพิ่นก็ปั๊มใหญ่นะครับนะครับ นี่นะครับ อันนี้บ่ถือว่าอยู่ในเมืองนะครับบอกเลยว่าบ่ได้แม่นในเมืองเวียงจันทน์นะครับเราต้องไปอีกนะครับไปอีกก็ประมาณ30-40โลนะครับถึงสิถึง จั่งค่อยสิฮอดเมืองเวียงจันทน์นะครับ นะครับนี่ถือว่านอกเมืองคือว่า ทางบ้านเรานี่เด้อครับเนี่ยครับบ่แม่นในเมืองนะครับ ท่านใดสิเอารถส่วนตัวข้ามเด้อครับก็สามารถไปทำพาสปอร์ตอยู่ที่ขนส่งนะครับก็สอบถามเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับว่าเราเฮ็ด สามารถเอารถส่วนตัวข้ามก็ได้คือกันนะครับหรือว่าสิเป็นรถมอเตอร์ไซค์นะครับแล้วก็หรือว่าสิเป็นรถเก๋งรถ ตู้รถส่วนตัวล่ะครับข้ามได้คือกันเด้อครับแต่ว่าเราต้องไปศึกษาเจ้าหน้าที่เพิ่นนะครับ บ่ต้องห่วงนะครับเรามาถึงด่านถึงหยังน่ะเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ให้คำแนะนำอย่างดีนะครับเพิ่นเว้าดีนะครับ ให้คำแนะนำดีทุกท่านนะครับเพราะว่าบริการดีมากๆเลยบ่ว่าสิว่าเป็นฝั่งไทยหรือว่าฝั่งลาวนะครับ เจ้าหน้าที่ เพิ่นก็สิบริการอย่างดีนะครับเราก็สามารถไปปรึกษาเพิ่นได้นะครับว่าเอารถส่วนตัวข้ามเด้อครับ ข้ามได้เด้อครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับสำหรับทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับกับทางช่องนะครับ เราก็เบิ่งกันเป็นคลิปคลิปไปนะครับจนฮอดอนุสาวรีย์ชัยนะครับหรือว่าอนุสรณ์นะครับ ครับ เบิ่งกันไปเรื่อยๆครับชมบรรยากาศบ้านเพิ่นนะครับบางท่านก็สิบ่ได้ข้ามไปเที่ยวนะครับก็สามารถเข้ามาชมคลิปนี้ได้เด้อครับ นะครับ แต่ว่าบ้านเพิ่นนี่รถมีแต่สี่ประตูมีแต่รถ เว้าง่ายบ้านเราก็สิรถหรูพู้นเด้อครับนี่ครับครับเดี๋ยวเบิ่งครับ เบิ่งเอาเด้อครับนะครับ ทางช่องก็มาหลายเที่ยแล้วครับแฟนก็พามาเที่ยวหลายเที่ยครับแต่ว่าก็บ่ได้ข้ามโดนแล้วเด้อครับ บ่ได้ข้ามโดนแล้วก็ ที่ก็บ่ได้ลงคลิปจักเที่ยนะครับก็คลิปนี้ก็เลยพากันชวนกันข้ามนะครับ มาถ่าย FC ให้ชมกันให้ FC ได้ชมกันนะครับสำหรับท่านที่อยากเห็นนะครับนะครับ บ้านเพิ่นนะครับ อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์ทางช่องให้เด้อครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้างวดลุ้นทางช่องก็ถ้าข้ามมาอีกเดี๋ยวทางช่องสิพาไปชมหลายๆหม่องเด้อครับ มีหลายสถานที่หลายหม่องเด้อครับ ที่ เราทันได้ไปเด้อครับ ว่าทุกครั้งมาก็ขี่แต่รถเลาะโขงนะครับ <laughs> เดี๋ยวเห็นฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วทางช่องก็บ่ได้ข้ามจักเที่ยนะครับก็เลยพากันฝากรถไว้นะครับ เพราะว่า คิดเบิ่งแล้วก็อัตราค่าบริการรถข้ามรถมาบ้านเพิ่นก็บ่หลายบาทนะครับเราก็สามารถข้ามได้นะครับ เราก็บ่ได้ใช้เงินหลายบาทเพิ่นก็ ข้ามง่ายๆนะครับบ่ได้ยากนะครับทุกมื้อนี้ข้ามไปมาหากันบ่ได้ยากนะครับแค่เราเฮ็ดถูกต้องนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่เพิ่นก็ทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งไทยฝั่งลาวก็เพิ่นก็บริการอย่างดีนะครับเพิ่นบ่ได้ โอ้เว้าจาเพิ่นเว้าม่วนนะครับหรือว่าพูดจาไพเราะนะครับทั้งสองฝ่ายนะครับ ทั้งสองประเทศนะครับเพิ่นบริการอย่างดีนะครับ เจ้าหน้าที่บอกเลยครับว่า เพิ่นบริการอย่างดีเลยนะครับ บ่ว่าจะเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับเราก็สามารถไปเที่ยวได้ก็ ทางบ้านเพิ่นเราก็สอบถามได้เราสิไปไสไปไสจั่งซี้เราก็เพิ่นก็ให้คำแนะนำว่าหม้องใดเที่ยวเด้อครับ ก็ถือว่าอบอุ่นไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็รู้สึกปลอดภัยไปอีกนะครับ การท่องเที่ยวเรานะครับท่องเที่ยวพี่น้องสปป.ลาวเรานะครับ นะครับ บ่ต้องย้านนะครับมีเงินบ่หลายบาทเราก็สามารถเที่ยวได้เด้อครับ นะครับ เอาบ่ไปนอนไปค้างคืนหรือว่า เราสิกินแต่ข้าวอาหารการกินเพิ่นก็บ่ได้แพงเด้อครับ บ่ได้แพงเราก็สามารถ ไปเที่ยวได้ครับก็ทางช่องก็สิได้ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับขอขอบคุณหลายๆครับ รอชมคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ